เอามาทำแบบนี้ก็อร่อยนะนี่ใช้กล้วยหอมๆนะในการอบแล้วก็มาปอกกล้วยกันก่อน ปอกแล้วเราก็หั่นเป็น4ส่วนนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้ใช้เตาถ่านเราจะแบบง่ายๆแบบคนเมือง ก็จะใส่ในหม้อทอด แบบ นี่นะเอากระดาษรองนะจะได้ไม่ต้องเลอะเทอะทำความสะอาดง่ายนะครับ สำหรับ กล้วยอบแบบนี้ เรียง เราจะอบแบบหม้อทอดไร้น้ำมันนะจะอบกันก่อนดูที่20นาทีอุณหภูมิก็ประมาณ180องศานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ก็ครบเวลานะเดี๋ยวเราก็ออกมาก่อน นี่ดูสี นี่ สีเหลืองน่ากินเลยนะ แต่ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวเราพลิกก่อนนะครับ พลิกอีกด้านหนึ่ง จะเห็นว่าแห้งสวยเลยนะสำหรับวิธีการแปรรูปกล้วยแบบนี้นะครับ ตอนนี้กลับเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็เอาไปอบอีกทีนึง ซึ่งดูแบบนี้แล้วก็พอได้แล้วแต่เอาให้อีกหน่อยเพื่อความอร่อย โอเคเราจะไปอบอีกทีนึง เที่ยวนี้เราจะเอาเวลาเพียงแค่15นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ครบกำหนดแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกล้วยอบกัน นี่ หอมสวยงามน่ากินนะ นี่ตอนนี้เราก็ เอามาใส่จานได้ร้อนนิดนึง สำหรับใครที่ชอบกินแบบใครชอบกินกล้วยแบบกรอบๆเนี่ย แข็งๆหน่อยก็เอาอาหารแบบนี้นะถ้าใครชอบนิ่มก็เอาสุกนะครับอันนี้เนี่ยก็เรียบร้อย จะกินสุกแบบนี้ก็ได้จะกินแบบนี้เลยก็ได้หรือจะไปโรยงาหรือว่าจะไปปรุงแต่งกับช็อกโกแลตก็ได้นะครับ แปรรูปเป็นแบบนี้ ง่ายๆนะ และกินอร่อยด้วย เอาไว้ทำกินเล่นนะเป็นอีกเมนูหนึ่ง นี่นะครับ เอามาทำแบบนี้ก็อร่อยนะนี่เป็นช็อกโกแลตนะปรุงรสแล้ว เมนูกล้วยอบแบบง่ายๆนะ ลองเอาทำกินดูนะครับ